จะไปยังเพียง
ที่เป็นฐานนะแล้วไปวัดคือไปหยังแล้วอยู่นี่บ่เนี่ยโกนี่กล้องนี่เนี่ย
บ่แล้ว เออกองหนึ่งพี่เอ้ย
จะบาท
อื้อหือ
กูกับเมียกูเนาะโอ้ยงับป่าไปลุกเช้าลุกขึ้นตั้งตี สี่ตีสามบ่ได้กูมื้อเช้าเนี่ย
บ่จะเฮ็ดอีหยังตั้งตีสี่ตีสาม
กูบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกกูเฮ็ดหยังบ่ได้กูเช้าเฮ็ดแล้วกูบ่เฮ็ดอิหยังบ่ได้กูบ่มีแรงกูเนี่ย
เจ้าตื่นเองให้เพิ่นปลุกเจ้า
กูก็ตื่นกูผู้แม่นางเว้าดังบอกดังสอนกูก็สอนกูเยอะจักเที่ยล่ะกูเข้าใจคือกันเด้
โอ้ อืมอืม
กูเว้าเรื่องได้กำ
ด่าว่าเจ้าติเนี่ยว่าเจ้าจั่งใดพี่
ด่าแล้วด่าเสียงเสียงกูตายพวกไรกูหนีเนาะ
<coughs> อย่าฟ้าวใจร้าย
บ่
อย่าฟ้าวใส่อารมณ์
ปัจจัยให้มันคนบ่มีแฮงดอกคนนั่นน่ะ
จะเป็นหยังล่ะพี่จะไปหาหมอติมื้อเนี่ย
มันก็มีก็ไปคลินิกไปศึกษาให้เพิ่นตรวจเบิ่งร่างกายเป็นอิหยังมันนั่นเพิ่นนั่นตะเนาะ
มันเป็นลักษณะจั่งใดอาการพี่
มันก็มีมันก็งับปากไว้เดี๋ยวคนมันสิเป็นน้ำดังก็บอกบ่ถูกด้า
จะว่าเป็นอิหยังว่าติคุณหมอบ่ให้ฉันแน่ว่าติ
มันน่ะนะดังนั้นก็ตรวจเพิ่นก็เอ็กซเรย์เบิ่งนำมันก็มีแฮงในคนมันมีเงินเสียไปต่อคนน่ะ
อืม เงินครบบ่ล่ะพี่เอาไว้ใต้หมอนน่ะครบบ่
มันครบอยู่ดอกมันมีเงินหมื่นกว่าอยู่
อืม
ไม่ยากได้เลี้ยงเงินเลี้ยงคำเนี่ย กูก็ลาก็เมียกูเนาะสู
เจ้าเมื่อยหลายบ่พี่
มีอะไรยังงับปากไว้หุ่นเนาะกูนะ
เออเออเออ
เว้าความซึ้งไม่มีอะไรก็ว่าไปเด้อคนน่ะ
จ้า อืมไปอัดหลานี่ไปนั่งท่ารถแล้ว